English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx แหม นี่ฉันจะลืมได้ไงจ้าทริปยุโรปของเรา ก็เนี่ยมาเดินหาซื้อกระเป๋าเดินทางอยู่ อยากจะได้แบบเบาๆทนๆ I'm looking for a light and durable suitcase. I'm looking for a light and durable suitcase. ฉันกำลังมองหากระเป๋าเดินทางที่เบาและทนทาน durable durable ทนทาน น้องขา มีกระเป๋าแบบที่หิ้วขึ้นเครื่องได้ด้วยไหมคะ Carry on bag Carry on bag กระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่อง อันนี้กันกระแทกด้วยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นกระแทกด้วยครับผม
กันกระแทกด้วยเหรอ Shock proof shock proof กันกระแทก
ครับ
งั้นพี่ลองเลยนะ มันต้องจับโยนเหรอฮะ
โอ้เดี๋ยวก่อนครับผม
วันนี้ขอขอบคุณ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ